แม่พี่ป่วย ตอนนี้ก็นอนให้ออกซิเจนอยู่กับบ้าน พ่อพี่เป็นเบาหวาน ชื่อดวงพรเทียนบรรจะนะคะ ชื่อเล่นชื่อตุ๊กค่ะ ตอนนี้ประกอบอาชีพหมอนวดนะคะ นวดตามบ้านค่ะ ที่บ้านตอนนี้ก็อยู่กัน7คนค่ะ พี่มีปัญหาสุขภาพค่ะ นิดหน่อยก็คือเป็นไทรอยด์จะอ่อนเพลีย นอนไม่ค่อยจะหลับ แต่พอเวลาตื่นแล้วตอนนี้ก็นอนไม่ได้เลย เหมือนกินอาหารไม่ตรงเวลาทำแต่งาน การกินอาหารไม่ครบตรงนี้ เราเอาสะดวกเข้าไว้อะเอาแค่ว่าอิ่มท้องอยู่ท้อง มันเลยให้พี่มีปัญหาด้านสุขภาพ งานมาเราก็ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยที่ไม่ได้ห่วงตัวเอง ไม่ได้รักตัวเองเลย อาการเนี้ยร่างกายมันเริ่มทรุดโทรมลง นวดลูกค้าหลับค่ะลูกค้า พอรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาลูกค้าบอกสงสัยตุ๊กเพลียมั้งป้าเลยให้ตุ๊กนอน กินอาหารเสริมมาหลายตัวค่ะ ใครว่าอะไรดีเราก็เอามาลอง ก็เหมือนหนูทดลองยาเนาะจนมาเจอตัวนี้ค่ะ organleaf multi bio กินง่ายค่ะ แค่ชงน้ำดื่มก็กินได้แล้ว พี่ก็มีความรู้สึกว่ามันดีต่อร่างกายพี่ มันกระปรี้กระเปร่าขึ้น การนอนของพี่เนี่ยมันนอนหลับลึก ภูมิแพ้คัดจมูกอะไรพวกนี้มันก็ไม่มี อาการพวกนี้มันหายไป ร่างกายพี่ก็แข็งแรงขึ้น หลังจากนั้นพี่ก็เลยเอาตัวเนี้ยมาแนะนำให้ลูกพี่กิน เพราะลูกพี่เนี่ยเป็นเด็กที่ไม่กินผัก ผักต้มผักลวก ต้นหอมผักชีนิดนึงก็ไม่กิน ก็ได้ ออร์แกลีฟเนี่ยค่ะ ให้กินชงแล้วก็ให้เขากินตรงนี้ เพราะมันไม่มีผักใบผักให้เขาเห็น แล้วก็คือเขาก็ชอบ เพราะมันจะมีรสหวานนิดๆ เด็กกินง่ายค่ะ จากเมื่อก่อนนี้เขาจะมีอาการเจ็บออดอแอดแอด เดี๋ยวฝนมาอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย แต่ทุกวันนี้ร่างกายเขาก็จะรู้สึกดีขึ้น เหมือนมันมีภูมิคุ้มกันป้องกันภูมิแพ้อะไรอยู่ในตัวอย่างเงี้ยค่ะ มันเลยทำให้ไม่ใช่เป็นเด็กที่แบบขี้โรคอะ แม่พี่ป่วยเป็นหัวใจวายเรื้อรัง น้ำท่วมปอดด้วย ตอนนี้ก็นอนให้ออกซิเจนอยู่กับบ้าน อ่อนเพลียกินอาหารได้น้อย อาการของคนแก่นะ พี่ก็เลยว่าเอาตัวเนี้ยลองให้แม่กินดู แม่ก็ดีขึ้น ให้พ่อกินด้วย เพราะว่าพ่อพี่เป็นเบาหวาน แขนขาอ่อนแรง พี่ก็เลยรู้สึกว่าเอาตัวนี้มาให้แกลองกินเสริมดู ใส่แก้วให้กินลองกินกันดู ร่างกายแกก็ดีขึ้น ก็ลุกขึ้นกระฉับกระเฉงขึ้น แม่ก็ยังพอลุกขึ้นนั่ง เดินได้ พี่ก็อยากจะแนะนำ organleaf multibio คือว่าพ่อพี่แม่พี่เนี่ย ก็ลองมาแล้ว ลูกพี่ก็ลองแล้ว ตัวพี่เนี่ยก็ลองมาแล้ว พี่ก็ชอบนะ พี่ก็อยากให้ทุกคนลองซื้อมาทานดู